ก็หลังจากที่เราได้ติดตั้งอุปกรณ์เข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้า แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ชักโครกหรือไม่ก็เป็นพวก อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงวิธีการ ปูกระเบื้องฝาผนังนะครับถ้าใครชื่นชอบวิธีการนะครับ แบบนี้นะครับก็ติดตามครับพบกันอีกแล้วนะครับจากช่อง DIY by ช่างนพนะครับในส่วน EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิววิธีการปูกระเบื้องนะครับ เป็นการปูกระเบื้องแบบฝาผนัง นะครับหากเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับอ่ะไปกันเลย
ก็ที่เราจะมาทำกันนะครับ ก็จะเป็นห้องนี้นะครับ ก็คือเป็นห้องน้ำนะครับ ปกติเลยนะฮะทั่วๆไปที่เขาจะมีกันนะครับ ที่ทุกบ้านต้องมีนะ แต่ว่าในส่วนของฝาผนังเนี่ยมันยังไม่เสร็จใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ผมจะมา จะเรียกว่ารีโนเวทก็ไม่ได้นะมาทำต่อเติมนะเพิ่ม ตอนนี้กระเบื้องที่เราจะใช้นะครับ ก็เป็นกระเบื้องฝาผนังตรงรุ่นนะครับ อาจจะเป็นรุ่นนี้นี่เลย พื้นผิวก็ค่อนข้างที่จะมันนะครับ ก็เพื่อที่จะให้มันล้างง่ายนะครับเวลาทำความสะอาดฝาผนังเนี่ยจะง่ายมากเลย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูตามความเหมาะสมนะครับ ว่าจะเอาสูงแค่ไหน นะจริงๆมันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะอันนี้เป็นนอกนะครับ นอกเมืองนะครับ ก็ ให้มันพอดูสวยงามนะฮะ เพียงว่าถ้าเกิดว่าทาสีไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยอยู่คงทนนะครับ ประมาณนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามา ใช้เป็นกระเบื้องนะครับ ปูฝาผนัง เดี๋ยวตรงนี้ต้องน่าผมว่าน่าจะต้องมีการถอดออกนะครับพวกอ่าง ล้างหน้านะเพราะว่ามันสูง กระเบื้องมันจะสูงประมาณนี้เลย1.20 เมตรนะครับ แล้วก็ ตรง หลังชักโครกนี่ก็น่าต้องถอดนะเพราะว่าไม่สามารถปูกระเบื้องเข้าไปได้อ่ะโอเค นะฮะสิ่งแรกที่จะต้องทำนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีความประสงค์นะอยากจะปูกระเบื้องฝาผนังเองนะครับ ไม่มีความรู้มีประสบการณ์ แต่เราสามารถที่จะเฮ้ยเราทำเองเป็นนี่นะ เราจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นในการเราจะ ทำเขาเรียกว่าอะไรทุกๆมุมนะครับวัดระดับน้ำนะครับ ของทุกๆมุมนะครับ เพื่อที่จะหาระดับน้ำนะครับ ให้ชัวร์ที่สุด เมื่อเราถ่ายระดับน้ำได้แล้วเนี่ยเราจะปูแผ่นแรกนะครับ ก็คือ ด้านล่างนะด้านล่างขึ้นมาข้างบน มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง DIY by ช่างนพด้วยกันนะครับอ่ะโอเค ไปกันเลย ก็มาถึงตรงช่วงวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอเอาแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเจ้า ตัวระดับน้ำเลเซอร์เนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้อธิบายคร่าวๆถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมกันอีกครั้งนะครับ ก็ มันจะมีตัวเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ พอเราเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ย ตัวเครื่องจะจับ เรียกว่าอะไรจับระดับน้ำตรงหัวด้านบนนะครับ ก็ระดับน้ำตรงกลางกลาง ที่สุดเท่าที่จะกลางได้นะถ้ามันไม่ดีกว่ากลางนะครับ ระดับน้ำไม่ได้นะตัวเครื่องจะร้อง นะครับเราก็จะมาปรับที่ขา ด้านนี้ครับทุกทั้ง3มุมนะเพื่อหาระดับน้ำโอเคเดี๋ยวผมขอจับระดับก่อนแล้วกันนะครับ นี่เปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ย เลเซอร์ทำงานทันทีนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราจะหาระดับน้ำแนวราบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะถ้าหากว่าเราจะหาระดับน้ำในแนวฉากแนวตั้งโดยก็กดตรงนี้นะตัว V นะ เห็นไหม นะจะขึ้นทั้ง4มุม ถ้าเกิดกดครั้งเดียวก็จะขึ้น ระดับน้ำแนวราบนะครับ กดอีกครั้งนึงก็ขึ้นมุมนี้มุมเดียวนะครับ แล้วก็ ถ้ากดอีกครั้งนึงก็ขึ้น2มุมเลยทั่วห้องนะ ก็ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตหาระดับน้ำก่อนแล้วกันนะครับ ว่าพอเราได้ระดับน้ำนะครับ ที่วางไว้นะครับ เราก็จะเอา ทำ mark นะครับ แล้วก็ดีดเตา เท่านั้นก็เสร็จนะครับ สามารถทำงานได้เลย โอเคไปกันเลย อันนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะ เพราะว่าระดับน้ำได้แล้ว โอเคหลังจากนั้นก็ ทำงานได้เลยครับ เห็นไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถ่ายระดับในห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า ระดับนี้เท่ากันหมดทั้งห้องนะ เดี๋ยวผมจะทำการปิดเลเซอร์เนาะโอเค ตอนนี้เราได้ระดับน้ำนะครับ แผ่นแรกเราจะปูกันตรงนี้นะครับแถวแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นเส้นเตานะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะ ก็จะง่ายนะครับ มันจะง่ายขึ้นถ้าเรามีอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับ เบื้องต้นที่เราจะปูกระเบื้องนะเมื่อเราได้เส้นเตาแล้วนะครับ เราก็จะขึงเป็นเส้นเอ็นนะนี่คือเส้นเอ็นเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะเพราะมันมืดนิดนึงนะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยแล้วกันครับสำหรับแสงสว่างที่ไม่เพียงพอ นะครับพอเราขึงเอ็นไปไว้แล้วเนี่ย เราจะนำกระเบื้อง ใส่ไว้ที่บริเวณเนี่ยนี่นะครับ เราจะปูแผ่นแรกแถวแรกก่อนอย่างนี้นะครับ จนความสูงได้ปุ๊บเราถึงจะมาเติมเส้นล่างนะครับ เส้นล่างมาแปะ ตัดด้านล่างออกใช่ไหมแล้วก็ ยัดแผ่นล่างเลยนะครับ ทำไมเราไม่ปูข้างล่างก่อน ก็เพราะว่าระดับน้ำข้างล่างพื้นข้างล่างมันไม่เรียบนะครับ เวลามันไม่เรียบนะเวลาเราปูกระเบื้องไปมันจะเห็นช่องว่าง คือมันจะเริ่มอ้าออกอ้าออกหรือไม่ก็มันปูลำบากครับ อย่างนี้จะง่ายกว่า แนะนำว่าอย่างนี้นะครับ จากทฤษฎีแล้วเนี่ย ถ้าตามขั้นตอนนะครับ เราควรที่จะปูพังฝาผนังก่อน นะ เราถึงจะมาปูที่พื้น นะ เพราะว่ามันได้ไม่เลอะนะครับ แต่ตอนนี้มันไปก่อนแล้วนะครับ คือพื้นเขาไปก่อนแล้ว ปูไปก่อนแล้ว เราก็เลยต้องมาปูฝาผนังตาม นะโอเค เดี๋ยวขออนุญาต ลงมือเลยแล้วกันนะครับ ไปกันเลย ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า ผมไม่ได้มืออาชีพนะผมทำให้เป็นเพื่อสำหรับแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากจะทดลองทำกันเองนะครับ อันนี้ผมมองว่ามันไม่ได้ยากนะครับสำหรับเราทำใช้เองนะครับถ้าเราไปทำให้คนอื่นนี่ก็อย่าดีกว่าให้เขาจ้างช่างมานะแต่ถ้าเราทำใช้เองเรารับได้กับงานที่ออกมาผลงานที่ออกมาก็ เรียกว่าสนุกสนุกครับทำสนุกสนุกประหยัดด้วยแล้วก็ไม่ได้ยากผมคิดว่าถ้าผมทำได้เพื่อนๆก็น่าจะทำกันได้นะมันก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วก็ปูนที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็เป็นปูนกาวนะครับ มันจะเป็นปูนกาวสำหรับปูกระเบื้องโดยเฉพาะใช้เป็นปูนธรรมดาได้ไหมก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าสมัยนี้น่าจะเป็นปูนกาวได้ดีที่สุดแล้วแล้วเคียงหินที่เราจะมาใช้นี่ก็ มีขายตามท้องตลาดทั่วไปครับ หลังจากที่ เราวางแผ่นที่2ไปเนี่ยแผ่นที่1กับแผ่นที่2นี่คือสำคัญมากนะครับ เราจะดูแนวเส้นเอ็นนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นหลักนะฮะ ให้เส้นเอ็นอยู่ใต้กระเบื้องพอดีเป๊ะๆนะครับแล้วก็ช่องไฟ เนี้ยให้มันเท่ากันนะครับตั้งแต่แผ่นหนึ่งขึ้นไปเลยข้างบนเลย ถ้าเรารักษาระดับเส้นเอ็นได้กับช่องไฟนี้ได้นะครับลายก็ตรงกันตลอดนะตรงตลอดจะไม่เอียงแต่ถ้าเกิดว่าเราปูไปแล้วเราไม่ดูช่องไฟเนี่ยสเปะสปะอะไรเอียงไปเอียงมา มันจะทำให้กระเบื้องที่ปูออกมาเนี่ยยิ่งยากขึ้นยิ่งทำให้เราทำงานได้ยากขึ้นนะ ดูกะระยะช่องไฟนะเพื่อนๆเห็นไหม เรายังสามารถจัดระยะช่องไฟได้ ทีนี้อีกหนึ่งเหตุผลที่เรา ต้องเอากระเบื้องแช่น้ำนะหรือถ้าเกิดว่ามืออาชีพเขาไม่แช่ก็ได้นะเพราะว่า อาจจะมีความชำนาญอยู่แล้วเนาะเรามือสมัครเล่นนะครับก็ ประมาณนี้อ่ะฮะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการก่อนแล้วกันนะครับกับ เดี๋ยวไม่เสร็จแน่นะครับมัวแต่โม้ให้เพื่อนๆฟังเอาโอเคไปกันครับทุกคนไปกันเลย เป็นยังไงบ้างครับอันนี้ก็ เสร็จแล้วครับแถวแรกนะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าโหนะและแนวมันจะตรงกันไปนะฮะเพราะว่าเราใช้เอ็นนะ เห็นไหมครับส่วนเรื่องช่องไฟนะครับเพื่อนๆต้องระวังเลยนะครับอันนี้ขอเน้นย้ำเลยนะครับช่องไฟเนี่ยถ้าหากเพื่อนๆ กะไม่ถูกนะครับให้หาพวก อะไรแผ่นอะไรก็ได้มาซีมไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ช่องไฟของเขาเท่ากันทุกช่องนะ ถ้าหากไม่เท่ากันมีผลไหมครับมีนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราปูขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ถ้าเกิดช่องไฟมันเริ่มห่างก็จะห่างไปเรื่อยห่างไปเรื่อยนะครับ มันจะแก้ยากนะครับสำหรับในทริคนี้ก็ให้เพื่อนๆใช้ความระมัดระวังด้วยละกันเนาะ ตรงนี้แหละครับเป็นเทคนิคเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเริ่มใช้เป็นแผ่นตัดนะครับแผ่นตัดกระเบื้องมาตัด เพื่อจะให้มันเข้าช่องนี้ได้นะครับมันจะเป็นช่องเศษนะครับ พวกช่วงเศษเราจะไว้ในมุมอับๆนะครับเพื่อให้แบบ เพื่อความสวยงามนะครับเก็บเข้ามุมไว้นะ โอเคตอนนี้ผมก็เสร็จแล้วแถวแรกนะครับ ผมว่าที่มันยากจริงๆนะครับน่าจะเป็นแผ่นแรกนะครับแผ่นแรกกับแถวแรกเนี่ยถ้าเรา จบแถวแรกได้นะครับแถวต่อไปก็สบายเลยครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากจะลองนะครับทดลองได้นะครับมันไม่ได้ยากจริงๆครับวิธีการปูกระเบื้องเนี่ย แต่ว่ามันจะยากแค่ แถวแรกเหมือนเดิมครับแถวแรกครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลุยแถว2ก่อนเลยแล้วกันนะครับอย่างไรก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง DIY by ช่างนพด้วยแล้วกันนะครับโอเคไปกันครับทุกคนไปกันเลย โอเค ตอนนี้ก็จะเห็นว่าแถว2นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ แถวหนึ่งเราใช้วิธีการที่เอาตะปูคอนกรีตนะครับปูคอนกรีตต่อเข้าตรงนี้เพื่อล็อกไว้ไม่ให้แผ่นไหลลงนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า แนวระดับนะในระดับของช่องไฟเราเนี่ยโอ้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เห็นไหมครับมันไม่ได้ตกลงแต่มันก็เสมอกันไปเลย แล้วส่วนแผ่นที่2ทำยังไงครับตะปูคอนกรีตเขาไม่ได้เพื่อนๆก็ใช้เป็นพวกตะเกียบก็ได้นะหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นนะครับลองไว้แบบนี้นะ คือกันเขาไหลลงนะก็แค่นี้เองนะครับหลังจากที่เราจบงานแผ่น แถวบนสุดแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราพอแล้วกระเบื้องความสูงเราต้องการแค่นี้นะฮะอันนี้ผมกะไว้ประมาณสักเมตร 10เมตร 20นะครับ ก็จะใช้เป็นอันนี้คิ้วเขาเรียกว่าคิ้วพลาสติกนะครับ ก็เสียบเข้าไปที่ด้านบนของกระเบื้องเลยนะครับมันจะมีช่องอยู่นะช่องของกระเบื้อง เพราะกระเบื้องนี้ไม่ได้แนบกับข้างฝานะครับเขาจะลอยอยู่ด้วยปูนกาวนะครับประมาณนี้เราก็ใช้เนี่ยเอาปูนไลท์นะครับปูนไลท์ที่คิ้วนะครับตัวคิ้วของ กระเบื้องนะคิ้วพลาสติกแล้วก็เสียบ เข้าไปเลยนะครับแค่นี้เองง่ายๆครับ ก็ประมาณนี้แหละครับนะไอแถวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบคิ้วพลาสติกให้ชมก่อนละกันนะครับว่ามันเสียบยังไง ส่วนเพื่อนอย่าไปเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ จากช่อง DIY by ช่างนพนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตใส่คิ้วก่อนแล้วกันนะครับ กัน เขาเรียกว่ากันอะไรกันปูนแห้งนะเดี๋ยวปูนจะแห้งไปก่อนตอนนี้แถวนี้เริ่มจะแห้งแล้วครับแถวนี้ยังได้อยู่ เดี๋ยวน้ำหยอดแล้วก็ปูน ลงมาช่วยที่ตัวคิ้วแล้วก็เสียบลงมาเลย ประมาณไหนก็ไปรับชมครับไปกันเลย หลังจากที่เราได้ใส่คิ้วเรียบร้อยนะแล้วก็เช็ดปูนออกเลยนะ ตัวปูนที่แห้งอยู่ที่ฝาผนังนะครับ ให้เพื่อนๆก็เอาน้ำลูบๆออกหมดครับเนี่ยมันจะยังไม่แห้ง นะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะแห้งแต่เวลาทาสีมันจะไม่สวยนะครับก็ประมาณนี้เองครับวิธีการใส่คิ้ว ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าช่างจริงๆมืออาชีพอะที่เขาทำกันนะครับเขาทำกันแบบไหนนะผมไม่ บอกให้ตรงๆเลยว่าผมก็ไม่มีทักษะทางด้านนี้เท่าไหร่แต่ก็อยากลองเฉยๆนะ ก็เห็นว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายนะก็เลยมาแบ่งปันเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเวลาเราใส่คิ้วเนี่ยต้องรีบใส่ก่อนนะครับ เพื่อนๆอาจจะปูเพลินๆแล้วก็ลืมใส่คิ้วแล้วพอมันแห้งมามันจะทำลำบากนะจะใส่ยากแต่ถ้าหากว่าเราใส่ขี้เกียจใส่ เราจะใช้เป็นยาแนวป้ายที่หัวกระเบื้องก็ได้นะก็น่าจะได้เหมือนกันเห็นบางที่เขาทำมันแบบนั้นนะครับ แต่ว่ามันน่าจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่อย่างนี้โอเคกว่าเชื่อผมผมเรียนมาแน่นอน เช็ดให้เรียบร้อยเลย เผื่อถ้ามันแห้งขึ้นมาจะเช็ดลำบากไงครับสวยงามไหมครับ เดี๋ยวพอเราเอายาแนวใส่เข้าไปเนี่ย เป็นช่องสีขาวนะครับเป็นสีขาวมันจะสวยมากนะครับแต่ว่าเด็ดเลยครับโอเค ประมาณไหนครับประมาณนี้แหละครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับกับแถวล่างนี่เพื่อนๆจะเห็นว่า แถวล่างผมอยากเดี๋ยวผมจะสาธิตแถวล่างนะครับวิธีการ ตัดกระเบื้องใส่แถวล่างเนี่ย จะประมาณไหนนะครับอันนี้เราเสร็จแล้ว2แถวบนนะครับเราจะเอาแค่3แถว3แถวเฉยๆนะครับแล้วก็ตีรอบห้องเลยนะ ตรงนี้ก็อาจจะต้องรื้ออ่างออกก่อนนะก่อนที่เราจะเอากระเบื้องใส่ โอเคขออนุญาตไปก่อน ไป
ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง DIY by ช่างนพด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใน EP นี้ก็คงจะต้องหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ติดตามชมกันต่อใน EP ที่ 2 นะครับสำหรับวิธีการปูกระเบื้องฝาผนัง ว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ จะสวยสู้มืออาชีพเขาได้หรือเปล่านะครับทุกคนก็สำหรับใน EP นี้ก็คงจะต้องขออนุญาตลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ